กิจกรรมความเพียรพระเก่งภายในวินาทีครั้งที่24วันที่25บหตอนที่สองบทที่10บทสวดมหาสมัยสวดเอวัมเมสุตังเอกังระมะยังพระวาสังเกตุวิหารติกาปิรักเมินมหาวเนมหาตายภิกขุสังเกตนะรัตติปจัมเตหิติกูตเตหิีะเปวะหันเตหิสะไยจัลโลตาวาภิเทวตาเบปินะสันวิตาโหัวตีปวันตัง ปัสนายะภิกขุตะกกะจะอะระโขจตุนางสุภาวาสักายัญญาอังเดวะนางเอเตตะโตทะโศสิอยยังโขพัคกวาสังตีสุยหาติกะปิวัสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกตนาตติปเจติญภิกขุตติสเปวรันตีตตาหิตาตุตากรุฏิเทวดาเดเบยณะติตาโอติพัคกวันต่างนาภิกขุตักกะจ่ยังนุยะนิยมปิเยนะพัคกวา เทนุปะสังกเมยามะอุปะสังกมิตวาวะกัปปโตสันนิเกปจเจกะคาถาภาเสยามะติอระโคตาเดวตาเตยถาปีนามะฮระวาปุริโสสัมมาจิตตังวาหางปาสาเลยะปัสาลิตังวาหางสัมมิเยยะเอวเมวะจุตตาวาเสตุ เทวสุอัตตะระหิตาพระกโตปุตอโตปาตุละหังสุอัตโขตาเทวตาวันตังอภเพภิวาเทวตาเอกมันตังตัตตุกตังชาโขเอกาเทวตาพระวันโตสันเกอิมังคาถังและปาเสมาหาเมโยปวานันสมิงเทวกายาสมะคตาอัตตะกตัมหอิมังธรรมะธรรมยังทัติตาเยวะอภะละจิตตาสังตเต อาตะโกว่าปราเทวตาพันโตเสติเกอยมังคระถังอภาติทะพระพิฆวะสมะทะหังสุจิตังอันตโนชุกามะตะสุสาระทิวะเนตตินิพระเถเอวะเตวาอิริญาณิละขันติปัติตาติอาตะโกว่าปราเทวตาพันโตสาริกอยมังคระถังอภาติเธวตามีลังเทวตาบาลีผังอิตะกกีรังโอหัจจะมะ เนชาเตจัลติสุทาวิมนาจักุมาตาสุทันตาสุจูนะคติอัลโกอัปลาเทวตาวันตัจันนิเกยีมังคถังนะปาติเยติเยปุตังนานางมาตาเตนะตุเตามิสติอัปยาภูมิงปหายะมานุสังเตหังเรวกายาบรีิปุเรนสันติตี อรักพระวาพิกุอมังเตสิเยปุเยนะพิกเวะเศตุมโลกาเกิดเทวดาทานจะมีารปกติทีมันตางกันทีการนีพิกรจาระจเยปิเตพิกเวเุตุมทิตามันานั่งอรหันโตสัมมาสัมพุทธาได้สัมปีพระกันตาสัมปัญญวะเทวัตาสันนิุทานิสุนเตสัมปีมัญเพสัมพีจิตเวอุนันติอามันานังอรหันต์ตัวสัมมาสัมพุทธาได้สัมปีพระกันตาสัมปัญญาวติเจวัฏตาสันนิบาตาวิสุนเตสวมปีปัญญา เว้พระนางกมามิตสุนาทะสาธุกังนะมะมณะสิกาโลทะพาสิศาสามีติเอว um, ังพันเตติโขเตพิกุพระควโตปัจจสัตโสสุงพระควาเอตะทโวุจฉิโลกามนุษย์กษมิยัตถะอุมพาทัทติตาเยติตาท่พะพลังปะหิตตาธรรมะอิตาปุ ทูสิหาวะรัตนินาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนาสาสุทาวิปะสันนะมะนาวิลาวิโยปจัสเตยดยะวะเนกาปิระวิชเวสโตมันอมันแต่ยิสถาสาวเกาเทเทเกายาพิกันตาเทวิชาาพิกวเตจาปะแลกมุนต、าลาสานังดาตรรมสานังารนะนุสานะท้า อเปเกธมะมัตตุลงธาตุสาขาจึงเจเจกนมสาอเปเกนัะมัตตคุลทีสาระบานกาหุตจัสจัตพังิิญญาวิการนิพตโตมาติสตถาสเกตรเรยยาปิกาเอริยาพิกขะบยเยวหังปิจามิมิเิตปสัสัสหอาว วะยะขากุมภากาปีและวัตถวายที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโดมท่ามานาพิการมุ่งังมติมัยักาะนาดนี้ขาดใหญที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโดมท่ามานาพิการมุ่งนังกั่มิติมณังเอเจ ที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนม้ามานาพิกามุนางธมิติมนางเวสาไม่รักษาเอกานานฤทีิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนมุทามานาพิกามุนนางนรมิติมนางภูมิโลราชัยโก้วุภะไปสารมิโนะรานนาปริสติภูมิโลราชัยโก้ถอะธรมิติมนางภูริบานที่ถังราชาโสาตินะมิมาละชัยโกถปดธรรมิติมังภูริบ้านที่มัุติมันโสตติโนมิโลลาชายาก้ถอดธนะมิติมนาง ทักทนาดัชส yes. ังราชวิุหโตุาติคุมโดยิปติมหาราชาและสสวิุตตะปีแต่พระนัมานาะลาที่มันโตุติมันโตน้โตสันตินมณ์โดทามานาพิกามงกนางม่ติงกนางปฏิมาจติสังราชาวิรุฬหปโขสถาติแลมหาราชารีสวดุตตปีแต่พระเนามานะลาที่มันโตยุติมันโตนาวันโตสันธินม พิการมมุงตมิติกุนางกูรี่งชาเลเโต่าติยขานิปฏิมหาเลาตานิโสภุตาปิตาพรโว่อีทามานาอะไรที่มันโตยุติมันตมันโตสันติโนมทามานาพิการมุญกุณางมิตรงกุณางปุริมาที่ต่างลาอื้อที่ต่าเลากโลลเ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 ลาลเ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 ลลลเล ปีลาวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูปัจนิสระมายาวุเรนตุเวจนตุวตุวิโตจาทั้งดนาโนจากตเนมันทุนิมันตุจงนอโอปะมันโยจะเทสะเทวะสุโตจะมาตลิงยิตาเสนโนจทังโนัโรนาชาและโนสโพอาคูปัจสิงโฉเจวะวิมะรูุยะโาเอจาัโกันะบาราจารยานางก็มมุน่นางมีติ๊นังอาคูจะจาเวา่า าที่ตามทำ่าตาดอาคูนาคาสังติโนเอราวันโนโตุปพัทมิติวนัาเยนาคาลาเชสหัสาหารันติท e e ิพาติชาปฏิวิสุปจูเลนาญาเลวลาเจตาตุปนาติเตสาธรรมะนะพระยันตทานาคาราชานะยาปิว oh ันนโนเลมางนยัุโตตันนาดีวติปันดานาคาตุนนาทาตุปโต ติตาวะอิละติตินะตุบัญญาติติตาตะโววัสสาตติอิทิมตัวนะสุสิบุลอสุราตานะเวตาานติตาสุวิตาจารหาราโตนะมูจิสหัสจาะทุดังสัพเพเวโรตัมนะราชินามะลิงเรนั่งอาหุปันธมุปามะกุณไมโยเทนะพันเตภิกุนังลัตินอโปจะเทวาปดิเจโชวาโยนะอวาเดวานะาโรว้เ่า นี่อะไากูเทอดเททยยารเปนานารที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสานสิโนนะมานาพิการมุขสารสมิติพรนางเปนนักเทวาลีเจ้าอุตมารดาสุบาลีว่าดาสุราชการเทวา น่โมทิมันโตยุติมันโตนะวันโตสันทิ่โนโมทามนาพิกามุนันตมิติวะนางอนตะคูธาภูเทวาแลวมะทิยาละกอะรโรชาจะกุมามุตโ้นนราธรมามาจัตาุลาตลาสุาคูอาคูว็สังทินโนขะอิเดยยาจะเป็นอนันที่มันโตยุติมันโตนะวันโตสันทิ่โนโมทามนาพิกามุนังตมิติวะนังนบนามานุนามนุสามานุสตุตาลุยาคูอาคู้วก็เกายยากูนโมลีาจะ ก็เยมนโตที่มันโตนะมันโตสันติโนมอ้ามานาพิการมุนะต่ไม่ติมนางคุมาคุณาลูกาคูเวคั้นนากาหาอาคาาคาอาคูเทวันนี้ก็นางมุนกนางาคาชาเป็นสกาเนนิโนทานได้ยังอาคาปยุโนโยทิสาวิษฐีเททิยาวตเปนนันนันตนนโน่ที่มันโตทิมันโตนะมันโตสติโนมอามานาพิการมุนะต่ไม่ติมนาเขียนยาดีตายามากะนั้นแล้วสันติโ่มาเ่อยู่นาจาสารื่โยาคูวันี้ก็ทนไทายา เพนานตวันนี้หน่อยที่มันโตอิทติมันโตนะมันโตสันีิราโมทามนาพิการมุ้นงสมิติงกนังนาเดีๆวันนี้าจารยตเปนานันจาำมันไเยวะเร็ันจูเนจะที่ไ้บารงางกติสังกุงาโนที่นันันกนางถ้าเคมก้นางจันทวาาติตาติดังวย่าสันนังกุมารีโตจะโสภะคตมิติว่านาง ตะมารการมาห er นึ่งสีจังคนนนอยู่่โตคนยอนอนอลัจนนอแล้วนเลาจัยว่าจโนเตสัพัโตอาคาปนิโตปนรัติโตเตจัดสภาพิกันเตสินเเดเวเคสเดออภิยานรามิปัญจักสัมมตติยังเอตากาธาติปัญธาเอนาปัญะาปนโนโวมัตตมันตาตานิเทละโวแบบุตตโตจัดโปจินางอิติสัตมาเตโนกันนาอตสนราเรนงจัอาลังก็าวเทวถาวิมเ